สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook มิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มา อยู่กับป๋าตุงครับ อยู่กับทีมงานตัดไม้ อยู่กับคูโบต้าครับ คูโบต้าคีบครับใหญ่มากเลย เอ็ม แปดห้า ครับ อยู่กับหน้างานนี่ครับ หน้างานโทหนึ่งครับ หน้างานเก่านะ งานอ่าสระ งานสระหน้าบ้านโทหนึ่งครับ บอส นี่ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ อู้โชเฟอร์รอเถอะ
อย่าไปย่องมันมันสิลอย
ปอด โชเฟอร์ไหม
เขาอ่ะใส่ตาก็ใส่คนนั่น คนตัดก็ใส่คนขับก็ใส่
<laughs>
ตักปะ
กันฝุ่นเข้าตา
กันฝุ่นเข้าตาป่ะ
เว้ย มอไซค์ก็มาด้วยของของไก่
อู้เป็นงานที่เสี่ยงมากเลยครับนี่
มือเขาคือมาไทยไงขัดแต่ไปอายกัน นี่ก็บ้านนะวะ เจ้าอย่างงานตัวพ่อวะ
<laughs>
เจ้าอย่างงานเนาะ เขาไทยตะโพด
ตัวนี้นี่ จะเอาไว้ คีบไม้ยางนะครับ เป็นงานตัดไม้ยางโดยเฉพาะเลยคันนี้
รับจอบคือหรอครับ
นี่เป็นงานรับจ็อบ เอ้าป้าตุ้งสวัสดีครับ โอ้ หายหน้าหายตา นี่ครับ ช่วงนี้นี่ ไม่เคยสะกิดหาเลยครับ
เร็ว
ปะ
ครับ
โอ้นี่มันหน้างานตัวหนึ่งเลย
ใช่
อ๋อสวยงามมากเลยครับฝีมืออาจารย์ชูครับ สวยสวยสวย
จานชู
โอ้ฝีมือมันดอล <laughs> เอาตัวเตะทำไมได้ตา
สองร้อย
<laughs> ได้ ได้ตามได้กี่หนู อันนี้กินมีแต่ทมอเลยมือหนู ไม่แต่ลูกรังตัวตาเตร
ขึ้นรถมาไม่ใต้ก็มายกขึ้นมามัดไว้
โอ้รถเยอะเนาะ เวลาเราทำงานเนี่ยรถเยอะเวลาไม่ไม่ได้ทำงานนี่ เงียบกริบ ไม่มีมาสักคัน
โอ้มาจากกรุงเทพเลย มาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพ
ฮะ
อืมมาจากกรุงเทพ
นี่
เออ
ไม้มันใหญ่ครับมันอยู่ข้างทางอันตรายครับทางทีมผู้ใหญ่บ้านก็เลย ตัดออกครับ อันตรายกับรถที่สัญจรไปมานะครับ
เนี่ย ขี้เมามาเนี่ยชนต้นไม้ตายเยอะแล้วเนี่ย
เรียบร้อยเลยป่ะ
อืมเรียบร้อย
มันใกล้ทางโพดเนาะ
อืมใช่ครับ เราต้องอนุรักษ์คนขี้เมาไว้
<laughs>
กับลอปลา
คันนี้ซื้อมานี่ไม่เคยได้ไถแล้วนี่
รถยกไม้เราเขาจะไปไถทำไมอ่ะ
ไม่เคยได้ไถ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นแซมวิ่งครับ
ซื้อไม้ดิซื้อไม้โดยเฉพาะเอารถมา
นี่
อืมนั่นแหละรถ ใส่ไม้
อันนี้จะเป็นไม้เบญจพรรณนะครับ ไม่ใช่ไม้สงวนนะครับไม้เบญจพรรณนะ
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย เอาหักแล้วป่ะ
โอ้ยเอารถไถดึงวะ เอาคนดึงไว้ เออ
ว้ายช็อตเด็ดครับ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
ก็จะลองดึงดูครับว่าสลิงมันจะขาด
นี่พอดึงมาปุ๊บไปถูกไอ้ต้นแห้งๆใช่ไหมมันก็ไปฟาดไอ้ นั่นน่ะสาย
สายไฟอะเนาะ มันต้องเอาตัวนั้นลง
สายไฟก็ขาด
ตัวนั้นลงก่อนลงก่อน
ต้องเอาไม้แห้งลงมาก่อน ดูมันดู
มันเป็นสูตรป่ะ
กัดขยับแล้วก็ จะดึงมาฝั่งนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะพ้นไหมนี่
อันนี้น่าจะปลอดภัยเลย ตรงนี้อันตราย
ฝั่งนู้นก็สายไฟครับอันตรายมากเลยครับ ถ้าเชือกขาดนี่เป็นเรื่องเลยครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาด เชือกห้ามขาดครับ เดี๋ยวก่อนจะพึ่งเดี๋ยวเชือกมันขาดก่อน มาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยสายไฟ
เรียบร้อยครับ
โอ้ปลอดภัยครับ
โอ้เกือบเกือบเกือบ เกือบถึงเกือบถึงว่าไอ้กิ่งไม้ตายเนาะ
อืม
เกือบแล้วเมื่อกี้ มันจะมีต้นที่ตายนะครับกิ่งมันไปฟาด ดีที่ไม่ขาดดีที่ไม่ถึงครับ เอานี่ของแท้อยู่นี่นี่
นี่ของแท้นี่
ต้อม
เสียต้อม ต้อมโอ้ยทำโดน ที่กับตายสดๆเลย
เป็นงานเสี่ยงครับถ้าโดนสายไฟมานี่ไม่คุ้มนะครับ หมดเยอะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ถึงแล้วน้องหาหน่อยคุณน่ะไม่รู้เขาจังไหน ดึงมาหน่อยออกก่อน เดี๋ยวเสียบมัดนี่เลยก็ได้นี่นี่เป็นไงย้อนคนก็มัดหูดดึงเลย กดกระเสียบกัน
อ๋อต้นไม้ลงเลย มิดคอขังเลยวะ
โอ้ยมันเคยตำเลยเนาะทำไมก็มันจะเป็น
เงินบอกให้ไปเอาข้าว นะครับ
อย่าเป้าอย่าเอา
อื่นสั่งมา
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ